ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้ก็มีของมาแจกด้วย ก็คือ เจ็ดสิบห้า Platinum จำนวน สี่ รางวัล แล้วก็จะมีอันนี้ TennoCon สองพันยี่สิบสาม Digital Pack จำนวน หนึ่ง รางวัล กติกาก็ง่ายๆเลยเพียงแค่คอมเมนต์ชื่อของตัวเองไว้ใต้คลิปได้เลย พิมพ์ชื่อเว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยแพลตฟอร์มที่เล่นเกมนะ เช่น พี ซี PlayStation Xbox หรือว่า Nintendo Switch ตรวจสอบชื่อด้วยนะว่าพิมพ์ถูกต้องหรือเปล่า ตัวพิมพ์เล็ก ตัวพิมพ์ใหญ่ ถ้าเกิดว่าพิมพ์ผิดไปอ่ะ ของรางวัลก็จะหายไปเลยนะ หลังจากนั้นวันที่ สี่ มิถุนายน เราจะสุ่มและประกาศชื่อผู้โชคดีทั้งหมดในหน้า community ของช่อง เดี๋ยวตัว Game เขาจะส่งของรางวัลให้กับเพื่อนๆตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายนเป็นต้นไป เขาจะส่งจดหมายเข้าไปใน Game พร้อมกับของรางวัล จะได้ช้าหรือว่าเร็วอันนี้ก็อยู่ที่ทีมงานอีกทีนึงนะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย